สวัสดีครับพี่น้องมาชมวิธีการทา วานิชยูริเทนครับผมอันนี้ท่าอันนี้ท่าว่าวานิชนะครับผม งามบ่ครับพี่น้อง ค้อนครับ เห็ดค้อนไม้สองอันครับเลยท่าวานิชครับผมเงางามบ่ครับพี่น้องดำปึ๊ดเลยครับไม้ อันนี้ครับผมจักไม้หยังล่ะครับบ่ฮู้ครับว่าเหลี่ยมงามงามครับพี่น้องท่า งามอีหลีครับดำปึ๊ดเลย รับชมครับ เงาสวยงามมากๆครับพี่น้องเอ้ย ท่าลงใหม่ครับผม ถ้าเอายูริเทนลงแห้งงามกว่านี้เลยครับอันนี้เป็นวานิชครับผมวานิชก็งามครับแต่บ่งามซ้ำสู่ยูริเทนครับพี่น้อง